ว่าพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย เอฟ ซี ทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยคือเก่าคือเดิมเด้อหกไงเด้อพี่น้อง ขึ้นมาแต่ใส่บาตรเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย มาพอบุญก็เฮ็ดกับข้าวอีกแล้ว <laughs> แม่นเราหิวเราเฮ็ดดิ
หิวแล้ว ต้มไก่
ต้มไก่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ วานนี้ก้อยหนู
ลองเบิ่ง เสียบบ่บุ
สบายดีพ่อ
ต้มส้มสบายดีพี่น้อง เดี๋ยวส้มอีกก่อน
มะขามได้ป่ะ
ของหมากแล้ว มันเชี่ย ต้มไก่
สมๆดี
รอจักหน่อย เรียบร้อย
<laughs> ลูกสาวเคยนอนบ่
เดี๋ยว นอนนะบ่
ฮะ
คือหากระตือ
ตื่นบ่
มาเลย กินข้าวบ่
จอยไม่จอยมาแล้วเนาะ ไปหาลูกสาวก่อน ไปหาลูกสาวก่อน ตื่นนะบ่ลูก วาสนา ไอ้ตุ้มผ่าคือเก่าดิ วาสนาเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยว้าหนาววะลูกหนาววะหนาววะเฮ้ย จ๊ะเอ กินได้ข้าวนะกินได้ อีได้กินได้กินบ่แม่ชิป้อนนี่ น้องกินข้าวได้ละ กินแล้ว เออแม่ซื้อหมูปิ้งมาให้สองไม้น่ะ อีได้กินเลย ตื่นไหมบ่เห็นแม่จ้อยบ่ลูกบ่ แม่จ้อยลงสิบบาท ลงทุจ้า ก็ผู้ชายส่งให้น้องไงแบบนาๆนี่ ตัวสีชมพูตัวหนึ่งนะ อากาศเย็นครับ หายผ้าไปลูกหายผ้าไปโทรศัพท์ไปผ้าน่ะไป ไป เห็นอังปุ้งมาฮะนี่เห็นอังปุ้งทูจ้าแม่กันทูจ้าแม่กัน ทูจ้ากัน หายผ้าลูกหายผ้าพี่สิเมืองแต่เช้าแต่เสียวให้โทรศัพท์นะ ฮะ บึ้นไปว่าบุญบึ้นบ่วันนี้ บึ้นน้ำพอบุญบ่วันนี้ ฮะ ฮะ วาสนา วาสนา บริษนกโทรศัพท์นะบริษ
ป้า
ใช่ป่านะ
ป้า
ใช่พอฮะนะ พอบุญไปแล้วอีกจักอันนี้บอก พอบุญบึ้นได้จักมัดจิกว่ามัดจิกว่า บ่อมลูกบ่อมหายผ้าไปมึงไหนไปแชทมาหาผ้าจริงๆนะ หายผ้าไหม หายผ้าไปลูกไป ผ้าเคล็ดมันคือขาดแต่ผ้านะคือซื้อใช่ไหมเนี่ย หายผ้าลูกหายผ้าไป จริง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  หนาวพี่น้องไอ้หนาวหนาว มึงเนี่ยมันขาดเลยฮะ มันขาดเลยฮะ เอาไปลูกไปไปไป เอาไปลูกไปไหม ไปไหม หายผ้าหายผ้าบอดินโทรศัพท์ไพ่สิดินโทรศัพท์แต่เศร้าแต่เสียวค่ะ ไปไปหาพ่อไปหาพ่อไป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 ลุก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  โอ้ย โอ้อีหลาใส่ถุงเท้าบ่ลูกนะดึงดึงขึ้นนะแม่ถุงเท้านะดึงขึ้นดึงขึ้นนี่ของแม่จ่อยก็ใส่นี่ ดึงขึ้น โอ้ย ไอ้ทุ่มทุ่ม เบิ้ง เห็นยังนะเห็นยังนะ เห็นยังนะพี่ยังนั่นนะ ฮะ เห็ดสี่ก็เป็นโอ้ยช่างเลย มาหน่อยเอ้ย มาหน่อยเอ้ยก็ยังอยู่ พักกันได้ มึงไงพ่อบุญเอานะลกเขาลดไรพ่อบุญกินของแม่จ่อยนะ เป็นตะลับ
ยกเอาลงแล้ว
<laughs> ข้ามสวย
เบิดล่ะวงไม้บัว
เว้ย
ลง
ต้องซื้ออันพักบัวเลยพอมาบุงมันจึงได้กินตลอด บัวหน่อยมีแต่ลกกินละ เฮ้ย โอ้ย
จ้ำ
อันไหน อันไหนลูก
ป่าดิ้งดีเกี่ยว
ฮะ
เจียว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 
อันไหนแจว
เจี
ผักผักหอมเบาอยู่ผักอันนี้ ผักหอม เบาอยู่ ผักหอม ผักหอม ผักบัว เบาอยู่
เอาเหรอ
เอายัง
อือ
อันไหน
อือ
อันไหน
ไหน
อันไหน
อี
อยากได้อันไหน
อะ
หืม หายวะพอตื่นตื่นลูกตื่นหายวะ
อืม
หายวะแกล้งแกล้งหายให้ได้แกล้งหาย เฮ้ยเฮ้ยให้ปลามึงเฮ้ยปลามึง วันนี้บ่ เออเห็นฉันบ่แกล้งหายนะ
อ่ะ ลองลองลอง
เออ
อืม
พอเราเห็ดกับเขาอยู่ นั่งนั่งทานั่งทา นั่งทาขี่รถเท่านะ นั่งทาขี่รถพอเห็ดให้กินนะ
เจียวนะ
ฉันจะตัวตามเจ้าชมนะว่ามีปักเทียมได้พอเลย
ตำใจนะ
มาพี่ลงมาสิ ตีนเปื้อนค่ะตีนเปื้อนค่ะ ใส่ถุงเท้างามค่ะ
เออ
เต้นให้แม่มั่งนะ กินบ้างหุงซุกกินบ้าง ซุกแล้วมือนี่ ซุกแล้วมือหุงซุกแล้วมือนี่เปื่อยแล้ว กินบ้างหุงซุก เออหุงซุกกินบ้าง หืม อย่าเห็ดแล้วลูกโคกไงทับตีนนะลูกเอ้ย บ่เฮ็ดลูกดาบ่เฮ็ด ไปไปเอามาพี่เอามาพี่กินมะกล้วยนี่กินมะกล้วยนี่กล้วยกล้วยดิบมันมีกล้วยชุกชับ ทอชุกไหซีมากทอลงใส่บาทฮะ กล้วยกะ นี่แต่กล้วยรีบ มาพี่โดมาพี่ มาไหม มาดูมามาดึงมาดึงก่อนตีนะ ให้ดึงออกมาให้พ่อบุญสองประตูอ่ะประตูห้องน้ำบ่ ฮะ พอไปเด้อ เอาก่อนไม่ใช่ไหมนะพ่อ โอ้ถุงเท้าลำเลยด้วย บัสนา มาไม่อุ้มมา ถุงเท้าสีดำค่ะถุงเท้าสีดำค่ะ อ้าวหากระตื่นนอนกะ ว่าล็อกอันนี้ ว่าล็อกทุจ่ายัง
นี่ดูดอก
ทุจาก่อนทุจาก่อน โอ้ยอยากเห็นน้ำพ่อบุญนะ มวนเฉยเอาไปเมืองไว้เหรอไป อ่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ พ่อตามลูกเต้น <laughs> เราเห็นยังลูกเราเห็นยังเราเห็นยังตึกตึกปึ๊กปึ๊กโห พ่อ <laughs> เสียงเพลงด้วย <laughs> โอ้ตามแจวมันนี่ทั้งมวนทั้งแซ่บอันนี้ทั้งเพชรทั้งแซ่บเนี่ยพอบุญเราเห็นทั้งเพชรทั้งแซ่บนะพู ไปตามเราไว้ ป๊อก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  ผู้ มวนเชยดุกอะ <coughs> ว่าคุยกับตาจ้า <coughs> หกเขาแตกไงเนาะ <coughs> เพราะ ทางพริกคกแตกนะ โห โหเป็นจังไหว <coughs> บาดเอ้ย
แล้วเรียบร้อยไป
อีพอเราเห็ดยังโด่งนะ เราเห็ดปัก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 บ่ บ่ลูกเราเห็ดปัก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 บ่บ่ออกไปลูกมันลมมันลมมันหนาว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  บ่ดินบ่ดินบ่ดินถึงจะปวดปักได้ก็บ่อยากให้ดิน พอบุญเฮ็ดอีกแล้วนะพอบุญปัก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 แบบมึงเนาะฮะ เฮ้ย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  โอ้เฮ้ย หมาหน่อยเฮ้ย ปัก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 
ร้อยไป
แล้วแล้ว
แน่แน่
พอบุญแล้วแล้ว แล้วแล้วเบิ่ง คือบ่ทอดปัก
แน่แน่
แล้วแล้ว อย่าดิ้นเด้ออย่าดิ้นเด้อหน่อไม้เด้อมันแตกของแม่ย่าอีกเลย <laughs> อย่าลืมลูกอย่าลืมอย่าลืมมันสิแตกเอาไว้ไว้ มาพี่ไว้ เอาไว้ เออเออมาพี่มาพี่ก่อนมาพี่ก่อน มาพี่ก่อน ทูจ้ากันทูจ้างามกันสบายดีกัน
No, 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 no.
หัวยองแห้ง บ่
No, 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 no.
สบายดีได้ไหม สบายดี ทูจ้ากันทูจ้ากันเห็นอะไรทูจ้านะ มา หนึ่ง แน่มาแน่มาแม่สิพานับนี่หนึ่ง หนึ่งเห็นได้ห้านะห้าได้ได้เห็นได้ห้านะยกมือขึ้นมาห้านะ อย่าเห็นได้ลูกหมอแตกนะคะ หมอเล่น ไปสิลิน โอ้ยประตูสิทับ
ชิมกัน
พอบุญมาแซ่บอร่อยเออต้อง ถามพ่ออยู่แซ่บบ่ค่ะ ถามพ่ออยู่เจ็บบ่ โอ้ยบาดเลย <laughs> พ่อพาเห็ดจังก็เห็ด
ให้จิจักก่อน
เอ๊
เป็นนัวบ่ได้บอก
ยังอยู่ไหน
เต้นเต้นเต้น
อู้แซ่บเลยกับข้าวมื้อนี้ ทั้งเต้นทั้งลองเห็ดก็ได้
จิ้ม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 
<laughs> ศิลปินได้จากพ่อบุญ ดวงใจ ดวงใจพ่อบุญอะไร นมลูกหล่ะนมมันน่ะ นม โอ้ลูกก่อน <laughs> แม่แชร์ดินออกติ๊กต็อกนะอย่าเฮ็ดอันนั้นของแม่นะ เห็นบ่คนงามบ่นะใช้งามเหรอลูก ใช้คนงามนะซี่ให้แม่เบิ่งแน่ เอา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  มาพี่ลูกมาพี่ ไว้แท้
โอ้ย
จะหึงหรือบ่
เอาอย่างช้างต้มไก่ ชิบแล้ว
บ่จกลูกหล่ะเข่านะบ่จกบ่จก เออเข่า มันมีไก่เกลืออยู่เฮือนนะ ไก่อยู่หน้าพู ไก่หล่าอยู่หน้าพูด อีหล่าเกลือไก่กุ๊กกุ๊กบ่ ห้องอยู่ห้องอยู่กุ๊ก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 ห้องไหมห้องไหม ฮะ
หืม
อืมดมกดนั่นน่ะตดใส่เอ้า มาไหมดูมาไหม ยังไม่ได้พอเห็นกับข่าวค่ะ ดมกดนั่นน่ะตดใส่เอ้าเอาเอา เอา เอา
แซ่บแซ่บแซ่บ นัวนัวชิมชิม
บ่เลย
แซ่บไหม
แซ่บไปเอาออกมากินแล้ว
แซ่บนัว แซ่บนัวอร่อย แซ่บแซ่บ
เป็นนัวบนห้องลูกยะ
บ่ ใส่หน่อยเดียวหนึ่งเป็นนัว
นัวไอ้ค่ะ
นัวความแซ่บ ความเผ็ดแซ่บอย่างนี้
อืมพอบุญนี่เริ่มเก่งขึ้นได้พี่น้องเลยมาสองมือให้กับเข่าสู่มือเลย พอบุญเปลี่ยนไป แล้วนะบาดเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำเน่าหิวกันไปจ้ะ
อยู่เนาะว่ะ
เอ้ยมื้อเช้านี้ป้าจ่อยลงใส่บาตรพี่น้องเลย เอามาลูกเอาออกมาหน่อยพี่ไว้ เอาไว้พี่ไว้มาถ่ากินน้ำต้มไก่น้ำพลอยไว้ นะพอเขาตักต้มไก่นะไว้ไว้ไว้
ร้อย
หอมเนี่ยหอมต้มไก่น้ำพอบุญเนี่ยนั่งน้องกัน อืม อู้นั่งถ่ากินเด้อ กินบ่แม่จามป้อนกินบ่กินบ่ ลูกสิกินบ่ กินเด้อบ่กิน กิน ฮะ ทุจ้ากันเด้อทุจ้ากัน สบายดีก่อน อย่าเฮ็ดเข่านะ มาสบายดีแม่ก่อนไว้ไว้ อุ้ยหายโบนี่นะ โอ้เต้าเฮ็ดหายแม่อีก มาพี่ไว้ ใช้บิวนะ ห้องแพน
บิ ว
บิว
บิว
เอ้ยบิวบ่ได้มาเมื่อนี้ ห้องเอ้ยบิวบ่ บ่ละ
บิ ว
ฮะ
บิว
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 บิวเอ้ยบิวบ่ได้มาเอ้ยบิวบ่ได้มาเมื่อนี้ ห้องแม่จ่อยดูห้องแม่ดู แม่ ห้องแม่ก่อนเด้อ แม่จ๋า มัสนาจ๋า มัสนา ฮะพอบุญชิมเลยแซ่บอืออือว่ะ พอบุญว่าอืออืออือ
อืม
อือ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 พอบุญว่า สบายดีก่อนเนอะ
นี่แหละเบิด
คือบ่ใส่ถ้วยนั่นพอถ้วยนี่บ่ใส่ เพราะใช้ถ้วยนั่นถ้วยกระรูปนะ ตักความร้อนนะ ใส่ถ้วยนี่มันอยากคิว อย่าไปเด้ออย่าไปเด้อ อยากได้เกิบบ่ อีได้อยากใส่เกิบบ่ ฮะ เอาเอาเอาใส่กิ่งหนึ่งนะ ปุยปุยคาบไปได้แจ็คนี่ บ่ ใส่พิษทางนะฮะพิษทางนะฮะเกิบฮะ เออ หากิ่งหนึ่งมาก่อนใส่กิ่งหนึ่งนะ คือเห็นกิ่งเดียว มาคาบไปได้แจ็คเกือบหลานนี่บ่ ฮะ บ่ละ ไปคือกินข้าวน้ำพอปะ ไปคือกินข้าวน้ำพอกันปะ เอาสิใช้เห็นยังเกิบเขายังสิขึ้นเทิงอยู่ ไปไปคือกินข้าวปะกินข้าวน้ำพอฮะปะ ไป เฮ้ย
เชื่อได้ป่ะเลย
ไปคือกินข้าวน้ำพอปะ บ่ใส่เกิบถอดแม่นี่ถอดแม่ใกล้ของแม่นี่เนาะ ไป ผู้พ่อเขาต้มตักต้มไก่หอมหวนหวนนะผู้ไป
น้องไม่น้องไม่
ทำไมยังไม่ได้จืดแล้วพ่อเอาออกลายก็ยัง
ดีครับ
ไปลูกไป มาเลยคือกินข้าวน้ำพ่อไปลูกไป ไป ไปแม่พาไปไป โอ้อีหลายกินข้าวได้นี่ไหน ไป ไปขึ้นไป เอาไปย่างลูกหลานย่าง ย่าง พอบุญต้มไก่ไปได้แซ่บแท้อันนี้หอมหวน
นั่งลงลูกนั่งลง อืม
หอม
มา มาครับ
เออเอาข้าวให้ลูกเลยพ่อเพิ่นอยากจำจ้ะ เอาหน่อไม้ให้เพื่อนนี่ เอาหมกปลา ชื่ออะไร ใช่เขา
แซ่บนะ
ฮะ
แซ่บไหมมา
พากินข้าวนะ
อืม นี่ปะ
ห้องไงพากินข้าวลูก
อืมเออพี่น้องเอ้ย นี่ผัก
ต้มเองกินเองแซ่บเองพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
พอบุญเฮ็ดเมนูแซ่บๆให้กินอีกแล้วมื้อนี้กะ โห อืมอืมอืมเห็นแล้วลูกเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม พอบุญเยี่ยมเยี่ยมอ้าถุงเท้าคือดำแท้นะ ลูกไปเหยียบยัง <laughs> คือดำแท้
เดี๋ยวนี้ว่าเนี่ย
น่ะของแม่คือไม่ได้ดำ นี่ของแม่จ่อยไม่ได้ดำของลูกคือดำแท้
อืม
กินบ่ข้าวนะลูก
มาเลย
อ่ะกินกิน
ตา
พากินอะไร
อืม
ไปเจอลงลงใส่บาตรก็เลยอันชื่ออันอันนี้มุกปลาพี่น้องเนาะ อันนั้นไข่ ขึ้นมาพอดีพอบุญต้มไก่ โอเคฉันเนาะพี่น้องนะป้าจ่อยก็จบคลิปเพียงสมีก่อนนะ กินข้าวกันเด้อปลาลุงเอ้ยเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเด้อ คลิปนี้ก็ไปแล้วก้าวเข้ามาสบายด
เขา เขา
ี
เขาเขาเขา